สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพค่ะพี่น้องย่างมาเห็นหม่องเพิ่นแต่งหน้าพี่น้องอันมื้อนี้ มื้อนี้สถานที่เฮาอั่นมีตลาดคลองถมเพิ่นหัวตะเก็บตลาดหัวตะไว้บางทุ่มสองทุ่มนี่ค่ะพี่น้องเฮาบ่ทันได้กางเต็นท์ก็เลยได้นั่งแต่งอยู่อั่นหน้าที่ว่าการ
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวก็เสีย
เอาสิเบิ่งสวัสดีค่ะน้องฟ้าใสกับน้องเนเน่ค่ะพี่น้องกำลังแต่งหน้าคือได้หม่องแต่งดีแท้
สวัสดีค่ะ มาจองไว้
ใต้ลานจอดรถค่ะพี่น้อง
จองไว้ค่ะ
เออ
บ่ให้ผู้ใดมาจอดได้ค่ะ
ห้ามจอดพร้อมติอุตส่าห์จองไว้เลยติเขียนชื่อไว้บ่
ปูสาจองไว้เลย บอค่ะบอเป็นหยัง เพราะว่านั่งเฝ้าอยู่ตลอด
<laughs> คันเขียนชื่อไว้มันสิมีมันสิมีเรื่องเด้มันสิมีเรื่อง
เป็นได้แซ่บบ่เมื่อคืน
แต่งหน้าเองติ
แป้งเผาลงไป
เอาสอนกันแต่งหน้าติพี่น้องมื้อนี้น้องเนเน่แต่งหน้าเองพี่น้อง
เนี่ยเพราะว่าเนี่ยใส่แป้งอันนี้ไง
อืม
แม่นมันอันนี้นะมันแป้งแป้งอันนี้แล้วมันเหลียง
สิเบิ่งสิเบิ่ง
อีหลี
แต่งเป็นบ่ก่อว่า เอาถามเอื้อย
อันนี้นี่เอาพับอันนั้นละแต่นี่เอารองพื้นตัวนี้ เออเอาอันแป้งตัวนี้ แป้งตัวนี้แล้วก็เอาพับตัวนั้น
อืมพี่ฟ้าใสสอนแต่งหน้า
นี่อย่าปืดปืดปืดเด้อตบตบเอา
ก็เรียกว่ายิ้มอยู่ยิ้มเก่ายิ้มเก่ายังเหี้ยโอ้
ตบเอาตบเอา อย่าปืดเด้อยื้อเด้อ
ตบเอาลูกฮัดตบลูก ตบแฮงๆลูก
ไอ้อย่าตบให้วะ
เออโอ้โอ้โอ้เออจังซั่นล่ะเฮ้ยไม่ไม่ไม่เห็น <laughs> นั่นล่ะมันเฮ็ดเล่นเบิ่งบ่ได้เอาหน้า
โอ้ my god
ไม่ไม่แต่เห็นแดนเซอร์เขาทำแบบนี้จริงๆนะเหมือนตบแรงมากแต่มันไม่ได้แรงเด้พี่น้องมันเป็นอันแนวนุ่มๆแหมเจ็บติ
บ่แป้งเขาดังติ
อยากหัว แป้งเขาดังน้องฟ้าใสเฮาผู้เชี่ยวชาญแต่งหน้าเองซุมื้ออยู่แล้วค่ะพี่น้อง
บ่แม่นนะคะแบบ
บัดนี้ บัดนี้น้องเนเน่เฮาอั่นหัวแต่แต่งหน้ามื้อนี้แต่งหน้าเองติ
แม่นจ้ะ
มื้อนี้แต่งเอง
พี่เออบ่ได้บอกแล้ว นี่ก็ลองหัดแต่งเองเบิ่ง
เอาคือได้แต่งเองเอื้อยไปไสพี่ไปไสพี่อั่น
น่าจะบ่ทันได้ว่าง
พี่ไปเออบ่ทันว่างอ๋อรู้แล้วเขาเพิ่งลงรังลงขนพี่น้องเพราะว่าอั่นตลาดหัวตะวายมันจักโมงแล้วนี่แม่จักโมงแล้วเฮาสลานาฬิกาข่อยนี่ๆๆหนูเบิ่งสองทุ่มครึ่งค่ะพี่น้องหัวแต่ได้อั่นลงรังลงขนค่ะพี่น้องมันสิบ่ทันเวลาแสดงก็ต้องเร่งรีบตอนนี้น้องก็ต้องแต่งหน้าเองไปก่อนเนื่องจากว่าว้ายผู้ใดถือปลั๊กเนื่องจากว่ามื้อนี้มีตลาดคลองถมเพิ่นหัวแต่ตลาดไวรถลังเราก็หัวแต่ได้ลงหัวแต่ได้จากสถานที่ อุ้ยไฟดับพี่น้องเอ้ยบัดนี้เอา ป๊าด
บ่ได้แต่งง่ายแต่
ไฟส่องหน้าอันนี้แหม มาคือแถบบัดเนี่ย ว้าอย่าเฮ็ดเด้ออย่าหาเฮ็ดเด้อ อย่าหาเฮ็ดเด้อ
บูลลี่
บ่ได้บุลลีเด้อล่ะบ่ได้ว่าหยังเด้อล่ะโอ้ย ออกจะน่ารักเขาออกจะเอ็นดู
โอ้ย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมมารอบ
พี่น้องเมื่อกี้โทรศัพท์มันตัดค่ะพี่น้องเอามามามาต่อ ต่อต่อต่อ
ชีวิตประจำของ หมอลำก็ต้องอย่างนี้แหละครับพี่น้อง
เวทีหมอลำเนาะค่ะพี่น้อง
มีพี่นางหัดแต่งหน้ากันเป็นแล้ว
อิหยังอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ดุมๆเหรอ
เสื้อเขียนคิ้วค่ะ
ปับปับปับเพชรเลยค่ะ
อีกสองเดือนนี้ต้องแต่งตั้งแต่งให้เก่งเนี่ยมาเข้าบ้านโรงเรียนมาเข้าโรงเรียนบ้านแพงอ่ะ
พอ
เขาจะมีไม้เรียวอันนึงคอยตีดาก
พอสน อืมหนูเตรียมตัวเด้อเขาโรงเรียนบ้านแพงมีไม้ตีดาบพะนะพอสนว่า
แม่นเลยครับพี่น้อง
หนูเตรียมหนูหนูเตรียมตัวเด้อนี่
แล้วแล้วแล้วคุณคุณรอได้เลยว่า คุณจะไม่มีพ่อมีแม่มานั่งเฝ้านะคะ พอแม่คุณจะมาตอน
เขาให้ เขาให้
ยามที่คุณคิดถึงนะคะ
แม่ต้องไปถิ่มลูกไว้เด้เขาบ่ให้พ่อแม่ไปเฝ้าเด้เอาไปถิ่มไว้เลยโรงเรียนประจำ
นี่ฝากน้องหน่อย ฝากน้องหน่อยน้องมาใหม่ น้องพึ่งมาใหม่
น้องเพิ่งมาใหม่
พึ่งมาวันนี้
เพิ่งมาวันนี้
ฮะ
จักปีเราอีหลา
อีหลาอยู่เท่าไหร่
ยี่ห้าจ้ะ
โอ้บ่แม่นอีหลาดอกเอื้อยตัวหัน
เอื้อยเจ้า เอื้อยเจ้า
นี่แต่เอื้อย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ค่ะ
เออ เข้าใจว่าเอื้อยเจ้า
เอื้อยเจ้า
แต่หน้าเขายังเด็กอยู่ดิ
มีหม่องแต่งหน้าไปน่ะ
ยังยังเลย
บ่ได้มีแต่งติ
แนะนำหน่อย
ที่ว่าทางหาน้องนะก็คือพี่นี่นะ
มา เอาน้องบ้านแม่นซื้อแอกมาจากไหน
เดี๋ยวค่ะล้อคุณต้องพอ
อ๋อหนูจำได้แล้วน้องเอิบน้องเอิบไปแป๊บหนึ่ง
จำได้แล้ว แต่ว่าถ้าว่าจะซื้อใหญ่เลยซื้อ
น้องเอก
เนี่ยนั่ง
นั่ง นั่งนี่ไหม
นั่งอีกก่อนเดี๋ยวไป
เอากองมาเอากองมาตั้งทางนี้ก็ได้นี่ปูสาดนี่เร็วๆ
นั่งเบิ้งน้องแต่งกัน
มาค่ะ
อ่า
พี่ไม่ได้มาซื้อมานี่ป่ะจ๊ะ
ได้ขึ้นบ่
เดี๋ยวพี่ต้องถามพ่อเพิ่นก่อนจ้ะแล้วให้
สาวเสร็จ
อ๋อมามาออดิชั่นแล้วแม่นบ่ค่ะ
ออดิชั่นแล้ว
ออดิชั่นแล้วรับแล้วก็เลยวันวันนี้ก็ยัง
รับแล้ว
เอก
รอดูคิวอยู่ว่าจะได้ขึ้นไหม
แต่ว่าพ่อแล้วว่าให้สิให้มาขึ้นวงก่อนจักสิบมือแล้วเราก็หายไปเลย น่าจะ on tour นะพ่อ
แมนครับ
คิดว่า on tour
เดี๋ยวเดี๋ยวไป on tour กรุงเทพเนี่ยอีกสองมื้อ
รถทัวร์ต้องขึ้นนครชัยแอร์นะมันถึงจะเย็นแอร์
พอสนกันอะไรนะ
ทางทัวร์ว่า
โอ้ย
นั่งนี่นะ
มันจอดบ่อย
ฝากด้วย
พี่พี่แอดมินพาพาน้องมาฝากหาหมองนางให้น้องค่ะพี่น้องค่ะ
อ๋อ นี่เด้ชานทัวร์ไปข้างในแล้วนี่
พี่แอดมินเบน
เขาเอากลางใต้เวทียัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันปักเข้าแม่มันเป็นยังก่อนนี่
นู่นนู่นนู่นไฟ
โอ้ต้นทาง
จ้า
แล้วอัน
ดับอยู่ที่กาฬสินธุ์จ้า
มัว
สิไปบ่หลัง
ไอ้จะพูดที่ครับ
มาระดับไกลแท้
เวที
ดับที่สารคามจ้ะ
บ่
สิไปนั่งอยู่หลังเวที
เดี๋ยวนั่งเบิ้งน้องแต่งอยู่นี่ก่อน
พี่น้องน้องใหม่
เบิ่งเอากันเด้อ ซอยแนะนำกัน
โนเอ
อ่าบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิจ้ะแต่มาอยู่กรุงเทพได้สิบกว่าปีแล้ว
จะชื่ออย่างล่ะ
พึ่งสุดารัตน์ค่ะ
พึ่งอย่าอยู่ใกล้นะ
ตอด
เป็นหยังล่ะพ่อ
เออ รับมุกทัน
<laughs> อยู่ไกลพึ่งมันถึกตอด
ห้ามตอด
อย่าอย่าแล้วก็
มาติ
ห้ามตอดหนู
อย่าอยู่ แล้วอย่าอยู่ใกล้คนชัยภูมินะ
ให้แต่ไอ้แพรกตอด
อุ้ย
เชื่อเชื่อไหม
ฮะ
อย่าอยู่ใกล้คนชัยภูมิ
ทำไมครับพ่อ
เดี๋ยวภูมิแพ้มี
ว้าย
เอาไอ้จอยไปไหนไอ้จอยอยู่ไหนอ่ะ
แฮมเพลม
ทำแพม
ฮะ
แฮมเพลม
แพม
ล้อเล่นนะครับพี่น้อง
โอ้เอาเอ้ยส่องไฟให้
ไอ้จอยไปไหนไอ้จอย
เอาเห็นบ่
ไอ้จอยพี่จอยวันนี้ไม่มาเหรอ
เออสว่าแจ้งแน่พี่น้อง
ก็คือว่าหน้าร้อยหนนะ
ทาคอน้ำได้ล่ะ
นี่พี่น้อง
แล้วข้อหลับท่ามันเปียกแต่ว่าเราสิโบกเอาโบกครีมเอาไหม
แม่งานฉาบงานงานโบกเด้พี่น้อง
แม่ค่ะโบกอย่างเดียว
งานเดี๋ยวงานฉาบงานโบก บ่แม่นงานแต่งหน้าเด้พี่น้องงานฉาบ
งานฉาบปูน
ชอบร้องพื้นค่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย คนผู้ดีผู้งามจั่งใดว่างานฉาบ
คิวก็โทรกัน
ฮือบาดเนี่ย ใส่เบิ่งคิวเป็นแนวใด
ไปลงลวกไป
อุ้ยก็ตลกเลย
สู้เด้อหนูเด้อแต่งหน้ามาเด้อ
ไม่เป็นไรก็ไม่มีใครมองเห็นหรอก
อย่าว่า <laughs> คิ้วอยู่เทิงหน้าอย่าว่าแนมบ่เห็น กำลังใจจากพ่อดีมากค่ะไม่มีใครมองเห็นหรอกลูกหลับตาไว้
ใครเห็นมันก็เท่ากันเบิดแหละ
<laughs>
เออ
สู้เด้อสู้เด้อมันต้องแต่งหน้าเอง
จาก
หนูต้องแต่งหน้าเองให้เป็นได้บัดนี้เพราะว่าพี่ไบเออร์ให้วิชามันแล้วมื้อนี้ล่ะสิได้เฮ็ดการบ้านส่งพี่ไบเออร์
ใช่ แล้วแล้วเสือโอ๊ย
เออโอ๊ยโอ๊ยหยัง
ล่องพื้นพิษ
<laughs> แต่งแล้วยังไปหาพี่ไบเออร์พี่ไบเออร์นุให้ดูหน่อยค่ะต้องปรับปรุงตรงไหน
เป็นยังไงจ๊ะ
เออเป็นยังไงคะพี่ไบเออร์บอกว่า หยุดค่ะหนูลูกมาเดี๋ยวพี่ทำให้
อุ๊ย โซเกียงคิวฮัก
นานเห็นบ่เขียนคิ้วซอกะหัก
ไปไหนเอก
ไปใต้เวทีครับ
แล้วทำไมใต้เวทีไปส่งอะไรอ่ะ
ผมนั่งแต่งหน้า
อ๋อแล้วไปส่งของใต้เวที
ใส่เบิ่งฟ้าใสไปฮอดไสแล้วโอ้มืออาชีพเขาบ่ยากเด้พี่น้องพุ่นน่ะ จด
มือย่างเดียวค่ะนิ้วเดียวเนี่ยละนิ้ว
เออจดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นค่ะหนูออกช่องใหญ่ค่ะหนู
นิ้วเดียว <laughs> ยังยังยัง มันนิ้วเดียวไงหนูไม่ได้
จะจัดฟาดบึมตัวตึงเด้นี่ว่าหันนี่สัมภาษณ์อั่นช่องใหญ่เบาตุ้ยมาสัมภาษณ์เพิ่นก็โตตึงเด้นี่
ไปน้ำไปก็ไป
หมู่ผู้ใดอั่นพาหมู่หัวเราะก็แม่นผู้นี้ล่ะ เอาพี่น้องเราอั่นบ่กวนแล้วเดี๋ยวเราสิให้น้องแต่งหน้าไปก่อนเราสิขออนุญาตฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่
ครับพี่น้องแล้วผมก็จะไป ตรงวุ้นเขาทำอย่างกันอยู่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ